<laughs> โอ้ยแบตจะหมดจะถ่ายได้เท่าไหร่เนี่ยนะครับอ่าก็เอานี้อยู่เดี๋ยวถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับก็อ่ะต้นหมอนทองต้นนี้ก่อนเลยครับโค้ชสิงห์มาแล้วครับพบกับโค้ชสิงห์ในช่วงของเกษตร
อันเนี้ย ของหนูไหม
Yes Cake แล้วครับวันนี้ผมมาติดตามอยู่ที่สวนของอาจารย์จุครับสวนนี้น่าจะเป็นหมอนทองแทบทั้งสวนเลยก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผลลัพธ์เป็นอย่างไรครับจากการที่ใช้ Lion กรีน Lion โกลมาอย่างต่อเนื่องครับเดี๋ยวดูนะตอนนี้ผมอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนหมอนทองอยู่ครับขอสัมภาษณ์นิดนึงครับส่วนนี้เนี่ยได้ใช้ Lion กรีน Lion โกลตั้งแต่ช่วงทำใบหนึ่งใบสองของพี่จุกี่ใบนะ
สองใบสองใบ
สองใบใช่ไหม
สองใบแล้วก็ทำสาร
สองใบได้ข่าวว่าช่วงนั้นเนี่ยใบสวยด้วย
ใช่ใบสวย
นะครับ ก็ต้องถามนิดนึงว่าตั้งแต่ที่ใช้ Lion กรีน Lion โกลฉีดพ่นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างประทับใจไหม
ผมผมไม่ได้ดูยาหรอกเขาให้ซื้ออะไรไม่ให้ผมฉีดผมก็ฉีด
คนฉีดก็ฉีดอย่างเดียว
ตอนนั้น
แต่
เจ็ดวันจะไม่เจ็ด
ไอ้คนขายก็ขายอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยที่
เจ็ดวันเจ็ดวันฉีดหนหนึ่ง
ก็
ที่บุตรเข้ามาที่เขาดูตอนนั้นน่ะ
ก็ทีแรกที่ที่ครั้งแรกรอบแรก รอบที่สองที่เข้ามาดูของของสวนพี่จุก็คือ อ่าพี่จุบอกว่าโอ้ยเห็นใบแล้วชื่นใจ คือตอนนั้นที่ที่เข้ามาเข้ามาทีไรก็จะมืดทุกทีเนาะ
อืม วันนี้พอมีแสงหน่อย
ใช่ใช่เข้ามาใบมันมันมันยาวใหญ่แบบแบบอย่างนี้แหละ แล้วก็พี่ตอนนั้นที่เข้ามาต้นมันจะโดนเพี้ยจักจั่นกินเนาะเยอะมาก
อืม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 
อ่ะใช่
ใช่เป็นก้านธูปเยอะมาก แล้วก็ฉีดไปรอบรอบหนึ่งรอบสองก็ใบออกมาใหญ่ยาวพี่จูบอกเห็นแล้วชื่นใจ แล้วก็บอกว่าปีนี้กูรวยแน่พี่จูบอกงี้
<laughs> ก็เรียกว่าไอ้ตัวกินตัวโกฉีดพ่นไปเนี่ยมันก็สร้างใบก่อนแต่สารอาหารตัวไหนที่มันยังไม่ได้ใช้มันเก็บไว้ในที่กิ่งกับลำต้นก่อน
อืม อืม
ก็เห็นว่าไม่ค่อยร่วงด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ต้อง
ไม่ร่วงแทบจะไม่ร่วงเลยที่เห็นคนต้นนี่ผมแต่งออกลูกไหนไม่
ที่เห็นคนต้นนี่คือเราแต่งเอง
แต่งออก
อืม
แล้วทำไมไม่เก็บไว้ให้หมดนะครับ
ไม่เยอะไป
เยอะไป
ไม่พอหนักต้นไม่พอมันใหญ่แล้วจะพานให้ลูกเล็กไง
เดี๋ยวเผื่อลูกเล็ก
อ๋อ
แล้วไม่ได้ราคาไม่ได้ไซส์เนาะ
ลูกเล็ก เกินเกินตัวมันอะ
เกินต้นเกินต้นแบกน้ำหนักไม่ไหว
แล้วถ้า
เฉลี่ยแล้วว่าผู้ใหญ่ครับเราเอาไว้ต้นหนึ่งประมาณกี่ลูกอ่ะอย่างต้นนี้กี่ปี
ตัวนี้เก้าปีเก้าปีทั้งสวนนะครับ
เก้าปี
เก้าปีทั้งสวน
เก้าปีทั้งสวนอ่ะเฉลี่ยแล้วเอาไว้ต้นหนึ่งประมาณกี่ลูกครับ
ไอ้ตัวนี้โต ก็ผมที่
ตอนนี้ก็สามสี่สิบ
อยู่ประมาณหกสิบห้าหกสิบหกสิบห้าไม่เกินเจ็ดสิบลูก
แต่ต้นหนึ่งมันมีหลายรุ่นเนาะ
แต่
ใช่
อ๋ออันนี้ ต้นนี้สองรุ่น
ครับ
รุ่นหลังจะมากตัวนี้ตัวนี้รุ่นแรก
นู่นฝั่งโน้นใช่บางบางทีมันไม่พอก็เลยได้สองรุ่น
อ๋อ
รุ่นแรกมันไม่พอมันน้อยน้อยมาก
อ๋อ
อ๋อลูกมันน้อย
อันนี้พี่จุตอนนั้นที่ใช้ตัวตัวตัวกินโกเนี่ยฉีดพ่นไปกี่รอบนะผู้ใหญ่จำได้ไหมครับ
สองสองรอบ
สองหรือสามนี่แหละ
ประมาณนั้นเพราะว่ามันฉีดทิ้งสองพันลิตรไง
อ๋อ
อ๋อใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าทั้งสวนทั้งแปลงมัน
อืมอืม
ครับ
ฉีดทิ้งสองพันลิตร
สองรอบใช่
ก็ถือว่าตัว
สองรอบก็แต่ละรอบรอบทำใบแหละ
ตัวปุ๋ยบำรุงดินแล้วก็ใส่ตาม step ไปแต่ของเรามีทางใบมาช่วย
ตาม
เนาะแต่ตอนนี้ออกมาครบแล้วนะผลิตภัณฑ์เราออกมาครบแล้วไม่ว่าจะเป็นทางดินทางใบทางดอกและทางผล
มันไม่สวย
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จุ๊กก็จะเอาตัวบำรุงลูกไว้ด้วยไหนดูสิ
มันไม่สวย
มันขี้เหร่เขาบอกมันขี้เหร่
มันขี้เหร่มันขี้เหร่มันขี้เหร่จริงๆเป็ด
อ่ะอันนี้อันนี้ อันนี้คือ
มันขี้เหร่กว่าคนอ้าว
มันเป็ด
อันนี้อันนี้ไม่ได้ร่วงเองนะสังเกตได้จากนี้
ตัดตัด
ตัดขั้วนะครับโอเค
อ๋อนั่นนั่นเขาต้องเอาออก
ไหมครับ เราเลือกลูกสวยไว้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพาลูกนี้เสียไปด้วย
อ๋อ
เออจะดูดว่ากิ่งมันเล็กไง
แต่ถ้าเกิดว่าทรงก็สวยสองลูกก็เอาไว้สองลูกไหมครับ
เอาไว้ได้พอได้แต่กิ่งเนี่ยมันจะลดสมน้อยตอนนี้มันมันแพ้แล้วแล้วมัน
อ๋อ
ที่ไม่ใช่มุมเนี้ย
ไม่โตแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราพาไปฝั่งนู้น
สู้ลูกนี้ไม่ได้
เขาจะพาไปมุมสวย
ก็เป็นความรู้เนาะโอเคครับ
จะผ่าน
ลูกนี้ก็ดูแล้วประมาณหลังสงกรานต์ก็จะตัดขายได้ละ
ๆใช่
อันนี้นี่ก่อนสงกรานต์ตัดขายได้นะครับ
ได้จะก่อนสงกรานต์
อืม
นู่นต้นนู้นสวยบทนู่นต้นต้นหัว
เอาไม่ถึงอ่ะฮึบ เออ เดี๋ยวต้องออกอีกเนาะ ตัวนี้น่าจะเป็นร้อยลูกอยู่ครับแต่ก็มีหลายรุ่นบางรุ่นก็ตัดขายก่อนสงกรานต์ได้เลย โดยเฉพาะรุ่นนี้นี่นี่
ที่แล้วสองลูกนะมากกว่านั้นไม่ได้
โอ้หนูต้อง
ตัวนี้ครับตัวนี้ไซส์เดียวเลยครับตัวนี้ตัดขายได้ช่วงหลังสงกรานต์ครับ ข้างบนครับนี่หลังสงกรานต์ตัดขายได้แล้ว
แล้วนู้นก็สวยต้นหัวโค้งนู่นก็สวย
อันนี้จริงไม่ใช่ทุเรียนนะเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะครับ <laughs> เร็วเร็วเร็ว
สวยเหลือเกิน
เบื่อแล้วเกินดำแดงเอ้ยเหลืองแดง
สวยสวยสวย
เออไม่เอาอ่ะ
ดูตอนนี้กันครับตอนนี้ก็หลังสงกรานต์ก็เริ่มตัดขายได้เหมือนกันครับ นี่ครับ โอ้ย หมอนทองหมอนทอง หมอนทองครับ โอเค ลูกสวยๆเยอะเลยครับแล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือ ท่านผู้ใหญ่กับพี่จุบอกว่าอัตราการหลุดร่วงเนี่ยแทบจะไม่หลุดร่วงเลยนะครับต้องซอยทิ้งซอยออกไม่งั้นเนี่ยต้นมันจะแบกน้ำหนักเกินครับแล้วก็ทำให้ลูกไม่สวยลูกเล็กโอเคครับหลังจากที่โค้ชสิงห์พาชมสวนแล้วนะครับตอนนี้ก็หลังจากที่สวนอาจารย์จุเนี่ยได้ใช้ผลิตภัณฑ์ Lion กรีน Lion โกนะครับตั้งแต่ช่วงสร้างใบเลยแล้วก็จนกระทั่งออกดอกออกผลและตอนนี้ก็ได้ตัดใจซื้อผลิตภัณฑ์ตัวที่บำรุงลูกครับสร้างภูสร้างเนื้อ อ่าสร้างแป้งครับเพื่อลูกจะได้สวยงามเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยมาติดตามผลประมาณกี่วันครับ
สิบห้าวัน สิบห้าวันใกล้ตัดละ
ใกล้จะตัดแล้ว
กำลังตามสืบ
ใกล้ตัดแล้ว ก็
ก่อนสงกรานต์ตัด
ฉีดได้อีกสองรอบ
มี มีทั้งรุ่นก่อนสงกรานต์ตัดขาย
แล้วก็หลังสงกรานต์
แล้วก็หลังสงกรานต์ตัดขายด้วยเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อครับจนกระทั่งตัดลูกขายเลยครับ
หนักจะเป็นยังไง
อ่าโอเคครับขอบคุณครับ
ครับครับ